สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอน วันนี้จะพาทุกคนมาลุยกิจกรรมใหม่ล่าสุด กิจกรรมเที่ยวบ่อน้ำร้อนเล่นยังไง และของรางวัลมีอะไรบ้าง บอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาลุยกิจกรรมใหม่ล่าสุดเนี่ยกิจกรรมเที่ยวบ่อน้ำร้อนนะมาดูกันว่ากิจกรรมมันเล่นยังไง และของรางวัลมีอะไรบ้างแลกอะไรถึงจะคุ้มที่สุดเนี่ยครับแต่ว่าก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราเมื่อสมาชิกเพียงเยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครโกภาคคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกบอกทำไมแล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกแล้วคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับแล้วก็กดมาที่เที่ยวบ่อน้ำร้อนนี่มันก็จะมีร้านค้าน้ำพุร้อนนะมาก่อนที่เราจะ ไปเล่นกิจกรรมเนี่ยเราก็มาดูของรางวัลกันก่อนนี่เป็นไงอันนี้มันจะมีตั๋วอาวุธให้เราแลกเนี่ยสองใบนะอันนี้ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นเนี่ยแล้วก็มีการอัพดาวเนี่ยสำหรับเซิร์ฟใหม่การอัพดาวนี่จำเป็นนะครับแล้วก็ใบรับรองทีมนี่ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้นี่ครับสำหรับผมนะอันที่ดีนะก็คืออัญมณีป้องกันเนี่ยเพราะว่าใครเนี่ยที่ปลดรูนกรอบทองมาแล้วนะก็ต้องใช้อัญมณีในการติดตั้งนะครับแล้วก็เม็ดหนึ่งเนี่ยพลังขึ้นเป็นแสนเป็นล้านนะบอกเลยว่าตึงจัดนะครับต้องแลกนะแล้วก็ค่ายรบหลักนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะเพราะเลเวลสูงเนี่ยมันใช้ สามสิบ อัน ห้าสิบ อัน แปดสิบ อันนะอันนี้ก็คือจำเป็นนะครับหน้าที่สองล้านบ่อน้ำพุนะก็จะมีตั๋วดำทั้งหมดสองใบนะบันทึกหลอมอันนี้คือจำเป็นมากนะเพราะว่าเติมแพงมากนะก่อนจะได้แต่ละหนึ่งอันเนี่ยเอออันนี้คือจำเป็นนะแล้วก็พวกทักษะนี่ก็จำเป็นนะตั๋วอัญเชิญอันนี้ก็จำเป็นนะอันนี้จะเป็นพลังแฝงกลยุทธ์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกอาโหมดค่ายรบหลักนะก็สามารถย้อนไปดูได้นะแล้วก็อันนี้ก็จำเป็นนะสำหรับเซิร์ฟใหม่นะเพราะว่าหายากนะแล้วก็การ์ดดาวม่วงก็จำเป็นเหมือนกันนะตัวการ์ดดาวม่วงก็จำเป็นเหมือนกันนะในการเปิดแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายเติมนะเขาก็จะมีนี่รูบิกแดงขายนี่ครับแล้วก็จะเป็นพวกของต่างๆนะเผื่อใครที่อยากได้นะแล้วก็จะมีนี่เป็นไงอัญมณีม่วงแล้วนะแต่ว่าแพงจัดเลยนะสองร้อยเจ็ดสิบแบงค์นี่หลายพันอยู่อะ <laughs> หลายพันอยู่เนี่ยอ่ะ ของรางวัลก็จะประมาณนี้เนี่ยก็คือในกิจกรรมเนี่ยจะมีทั้งหมดสองโหมดนะก็คือมีตีบอสนะครับตีบอสก็จะมีระดับง่ายนะครับทั่วไปแล้วก็ระดับยากนะครับแล้วก็เราสามารถนะครับเอาตัวละครของเราเนี่ยไปให้เพื่อนเนี่ยสามารถจ้างได้นะเออเอาไปให้เพื่อนจ้างได้นะครับแล้วกดมา ปุ๊บตัวละครของฉันนะครับแล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะให้เพื่อนจ้างนะโอเคผมจะเอาเป็นซุยริวกับกับเป็นแทงท็อปแล้วกันนะเผื่อเขานะครับเผื่อเขาแบบเอาไปไล่ต่อยไงเออเอาไปไล่ต่อยบอสนะครับโอเคปุ๊บอ่ะ เราก็รอนะครับพอมีคนมาจ้างเราเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรนะเออแล้วก็เอาเพชรไปทำนู่นทำนี่ได้นะมาในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็คือเราต้องทำการต่อสู้กับคู่ต่อสู้นะมันจะมีทั้งหมดยี่สิบชั้นนะครับก็คือยี่สิบชั้นเนี่ยแล้วมันก็จะมี มีของออกมานะครับตามช่วงเวลาด้วยนะคือแบบว่าจะเป็นของตามจุดอะคือให้เรานะครับทำการไปต่อสู้กับผู้เล่นคนนั้นนะคนที่มีไอเทมขึ้นมาเออพอเราชนะปุ๊บเราก็จะได้รับของนะถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นได้นานที่สุดนะอะสมมุติว่าผมยืนตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะมีของออกมานะฟื้มนี่นะผมก็ได้รับเหรียญนะเราสามารถเข้ามากดรับเหรียญได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าผมอยากไต่นะผมก็กดเข้าสู่นะครับแล้วก็ไปหาทีมที่เราคิดว่าเราสู้ไหวนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะไปหาอันนี้ผมแอบซุ่มไว้นะอันนี้ ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักผมแอบซุ่มไว้นะครับเพราะว่าการโดนไงการโดนตีนะไม่ได้นะผมต้องหัวกับคนประมาณแบบร้อยสี่สิบกว่าล้านนะจริงๆกิจกรรมนี้คือต้องแบบเข้าเช็คบ่อยๆเว้ยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะมีคนมาตีเราตอนไหนเนี่ยครับแล้วก็เราทำการสู้กับคู่ต่อสู้ไปเนี่ยฟึบมา โอเคฝั่งตรงข้ามของมีบอสสปีดนะมีโกคัตสึด้วยนะเออแล้วก็มีราชาทะเลทีมเขา meta จัดๆเลยนะฟึบแล้วก็แฟลชประกายแสงของเราเปิดไปก่อนหนึ่งทีนะนี่เป็นไงฝั่งตรงข้ามเขามียุงแล้ว damage นะขวานโจมตีจากซอมบี้แมนนะสวนมาก่อนเลยนะหนึ่งทีครับปั๊มโบเข้ามาหนึ่งทีนะแล้วก็ทำการบล็อกลูกไฟของเรานะแล้วก็ได้ดาบแห่งแสงจากฝั่งเรานะโดดขึ้นฟ้าไปครับฟึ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 บบุกเข้าไปหนึ่งทีโอเคฝั่งตรงข้ามไม่โดนอะไรเลยนะเพราะว่ามียุงอยู่นะยุงยังไม่แตกนะแล้วก็ราชาทะเลนะสะสมพลังจุดจบอยู่ต่อยไปที่ทางท็อปนะ ปั๊มโบเข้ามาหนึ่งทีหุยสองร้อยกว่าล้านว่ะเดี๋ยวก็โดนสะท้อนหรอกนายฟึบแล้วก็เสาเพลิงฟ้าอีกจีน้อยฝั่งตรงข้ามนะโดดขึ้นฟ้าก็ยิงมา ตั้มโบเข้ามาหนึ่งทีนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะรอระเบิดนะฟึบโดนแล้วตอนนี้เราโดนระเบิดนะแล้วก็ไม่มีลูกไฟที่ไปต่อสู้ฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงหนึ่งทีนะจากแฟลชของเราไปปุ๊บปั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 บโบเข้าไปนะห้าสิบล้านนะโอเค ตอนนี้ฝูงยุงยังไม่แตกนะจากฝั่งตรงข้ามนะเสียงแห่งความหวังจากชิงนะได้เวลาเด้งเลือดครับกริ๊ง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 โอเคเด้งเลือดเสร็จเรียบร้อยนะเราก็ได้เวลาปุ๊บ ไอครับซุยริวนะต่อยธรรมดานะเพราะว่าโดนซอมบี้แมนบล็อกลูกไฟนะไม่มีลูกไฟที่จะ ulti เนี่ยแล้วก็จักรพรรดิเด็กก็ปล่อยหมาเข้าไปนะตอนนี้ฝูงยุงฝั่งตรงข้ามแตกเป็นที่เรียบร้อยนะไม่มีฝูงยุงคอยรับ damage แล้วแต่ว่าเขามีโกเคสึอยู่นะโฮแกรมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กเนี่ยปุ๊บจากฝั่งตรงข้ามทำงานนะปล่อย skill มาใส่เรานะบุกเข้ามาหนึ่งทีนะเดี๋ยวก็โดนสะท้อนเรียบร้อยโดนสะท้อนไปนะคิงนะโจมตีธรรมดาไปนะแล้วก็หมาไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยฟุบแล้วก็หมาไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยที่ยุงนะโอเคปุ๊บดาบแดงทำงานนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะติดโล่ไปสามนะครับแล้วก็จีนอสกับยุงนะเลือดเหลือ เอ็กซ์ ศูนย์นะตอนนี้ฟึบไปครับหมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยหนึ่งทีครับแล้วหมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยหนึ่งทีครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับดาวจะหลวดสวนกลับมาครับฟึบโบเข้ามาหนึ่งทีอ่าแต่ไม่เท่าไหร่นะครับเราก็ยืนได้ชิวนะครับโล่ของเราก็ยังไม่จางด้วยแล้วก็ดาบแห่งแสงจากแฟลชประกายแสงโดดขึ้นฟ้าไปครับฟึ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 บโบเข้ามาหนึ่งทีโอเค ฝั่งตรงข้ามติดโล่ทั้งทีมแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็ดาบแดงฝั่งตรงข้ามทำงานนะเราก็ยืนได้อยู่หมัดทลายเพราะสุดท้ายจากโคคุสึนะครับเหยียบพื้นแล้วก็เอาหินทุ่มหัวมาที่ฝั่งเรานะครับแต่ว่าเราก็ยังยืนชิลอยู่นะฟึบแล้วก็ได้ละดาบแห่งแสงหนึ่งทีจากแฟลชประกายแสงครับไปครับ บุกเข้าไปหนึ่งทีมไงสี่สิบเจ็ดล้านฝั่งตรงข้ามหายจากโล่แล้วก็ติดโล่อีกหนึ่งรอบนะแล้วก็ได้เวลาครับไปครับฟึบตอนนี้ดาบแห่งแสงนะครับจากแฟลชประกายแสงครับโดดขึ้นฟ้าก็ได้ละฟึบฟึบฟึบบาบเข้าไปหนึ่งทีโอเคมา พร้อมที่จะลุยลำนานแล้วขวานโจมตีจากซอมบี้แมนนะป่าสวนกันมา ตั้มบุ้งเข้าหัวมานะแล้วก็บอกลูกไฟมาที่ฝั่งของเรานะก็ดาบแห่งแสงหนึ่งทีจากฝั่งของเรานะโดดขึ้นฟ้าไปแล้วก็ฟึบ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 บากเข้าไปหนึ่งทีงาตึงจัดนะถือว่ารุนแรงนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนะติดโล่แล้วก็ตอนนี้หายจากโล่นะครับสะสมมาจุดโจมจากราชาเลเดอก็ต่อยมาครับตามเข้าไปหนึ่งทีร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านตอนนี้โล่ของเรายังไม่จางนะฝั่งตรงข้ามโดนสะท้อนไปนะแทบแตกนะแล้วก็เสาเพลิงฟ้าจากจีนอนนะครับโดดมาครับยิงครับปั๊มโบะระเบิดตั้มแล้วฝั่งตรงข้ามก็โดนสะท้อนเหมือนกันนะแล้วก็ได้ระดาบแห่งแสงจากไฟประกายแสงของเราอีกหนึ่งทีไปฟึบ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 โบะเข้าไปหนึ่งทีงาตึงจัดโอเคฝั่งตรงข้ามติดโล่ไปอีกหกนะครับแล้วก็ได้เวลาฟึบซุยรูนะครับตบธรรมดาไปเพราะว่าไม่มีลูกไฟใช้เนี่ยฟึบแล้วก็ได้แล้วฝั่งตรงข้ามหายจากโล่หมดแล้วนะตอนนี้ได้เวลาที่เราจะโถมแล้วนะครับฟึบมาครับไปครับฟึบนี่ครับยิงธรรมดาจากเมทัลไนท์ไปนะฟึบแล้วก็ได้เวลา ไปฟึบโฮแกลสไตล์จากจักรพรรดิเด็กฝั่งตรงข้ามนะปล่อยหมาเข้ามาหนึ่งทีกรืดโอเคเรายืนได้ชิลนะครับมาครับปึ๊บแล้วก็โดนสะท้อนแล้วก็ดาบแดงทำงานหนึ่งทีหูยตายห้าเรียบร้อยหูหมดทีมหมดทีมครับตึงจ้าตึงจ้าหมดทีมอ่ะพอเราทำการผ่านเสร็จปุ๊บใช่เราก็จะได้ยืนนะครับในชั้นนี้นะเราสามารถมาเช็คได้นะตัวละครเรายืนตรงไหนอ่ะผมก็ยืนอยู่ชั้นสิบเจ็ดเนี่ยเราก็จะได้รับของหรือว่ารับเหรียญตามที่เขาบอกนะครับว่าหนึ่งชั่วโมงเราจะได้เหรียญอะไรบ้างเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะขอแค่คุณยืนชั้นบนๆให้นานที่สุดนะพอเราได้แต้มมาแล้วก็มาทำการแลกของนั่นเองนะครับแล้วก็ อย่าลืมตีบอสด้วยนะประมาณนี้เลยนะผมก็ได้ทำการสรุปกิจกรรมเที่ยวบ่อน้ำร้อนให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม